อย่ามัวนอนตื่นสาย อย่าได้อายทำกิน อย่าไปหมิ่นเงินน้อย อย่าไปหมิ่นเงินน้อย อย่าไปนอนคอยวาสนา อย่าเสวนากับคนชั่ว อย่าไปมั่วกับอบายมุข อย่าไปชิงสุขก่อนห้าม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าเลือกคบแต่เศรษฐี อย่าเอาดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่ผู้อื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าไปชื่นชมคนผิด อย่าไปคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระสงฆ์เจ้า อย่าขลาดเขลาเมื่อเรามีทุกข์ อย่าไปสนุกกันจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าไปพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระพุทธศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วนห้าพันปี สมณพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่กับพระพุทธศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน ระบือเกียรติเกรียงไกลในสยาม สมญานามนักสู้ผู้กล้าแข็ง สละชีพยอมพลีชีวินแม้สิ้นแรง ดาบกวัดแกว่งยืนหยัดสู้ศัตรูไทย ทหารเอกเฉกเช่นเงาพระเจ้าตาก เป็นคู่ยากคู่รุกรบจบสมัย วีระบุรุษสุดกล้าพระยาพิชัย สถิตในใจทุกดวงของปวงชน เหล็กน้ำพีลือเรื่อง เมืองรังสาดหวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหัก ถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลก ผืนแผ่นดินถิ่นป่าสายธาราภูมิปัญญาพระพุทธศาสนา โปรดช่วยกันรักษาสืบสานเอาไว้ให้ลูกหลาน วัดของเราจะดีมีหลักมีฐานเพราะชาวบ้านช่วย ชาวบ้านจักสุขสวยเพราะมีวัดขัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็จะอำนวยชัย ช่วยกันมาช่วยกันไปสุขใจเอ่ย เราจะสืบสานและต่อยอด และปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาประชารัฐตลอดไป พระประถมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว น้อมนำมาให้ศรัทธาญาติโยมได้สดับรับฟังกัน อ้าวก็ขอความเจริญสุข และความเจริญในธรรม ก็จงบังเกิดมีกับศรัทธาพ่อศรัทธาแม่ ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้ลุก ที่ได้ตื่น ขึ้นมาในยามเช้า ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรม ได้มาสวดมนต์ได้มาไหว้พระ ได้มาชำระจิตของเราให้ขาวรอบ และก็วันนี้เป็นวันธรรมัสวนะ เป็นวันพระ แรมแปดค่ำเดือนเก้า วันพระแปลว่าเป็นวันที่ประเสริฐ เราก็มาทำใจของเราให้ประเสริฐ วาจาของเราให้ประเสริฐและก็ทำกายของเราให้ประเสริฐ นั่นก็คือเว้นจากการคิดชั่ว เว้นจากการพูดชั่วเว้นจากการทำชั่ว เรียกว่ากายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตนั้น ก็ให้เราได้เว้น แต่ไม่ได้หมายความว่าพอถึงวันพระก็เว้นทีหนึ่ง <laughs> เพื่อเป็นการฝึกฝนอบรมบ่มเพาะ จิตวาจากายของเราให้มันเป็นปกติ ก็หมายความว่ามีปกติคิดดี มีปกติพูดดีและก็มีปกติทำดี ให้มีความปกติอย่างนี้ตลอดไป เป็นการรักษาดุลยภาพแห่งความดี ให้มีภายในจิตในใจของเราสม่ำเสมอ เขาเรียกว่าเป็นอริยบุคคล นะ เป็นบุคคลที่ ไม่ทำความผิดแล้ว นะ ไม่ถูกกิเลส ครอบงำจิตใจของเรา ให้ไปคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วอีกต่อไป นะฉะนั้นนี่ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย การที่เราจะรักษาใจ รักษาวาจาและก็รักษากายของเราให้มันปกติ มันจึงเป็นหน้าที่ของมนุษย์ หน้าที่ของมนุษย์นั้นก็คือการทำจิตทำใจของเราให้มันสูง พูดง่ายๆก็คือทำให้มันประเสริฐอยู่สม่ำเสมอ ถ้าเรารักษาจิตของเราให้มันใสสะอาด มีความประเสริฐอยู่สม่ำเสมอนั้น <coughs> แสดงว่าเราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ นะ ไม่ถูกกิเลสครอบงำ ให้เรากลายไปเป็นนู่นเป็นนี่ ในขณะใดขณะหนึ่ง ถ้าหากว่า จิตของเราถูกครอบงำ ด้วยโลภะโทสะโมหะ ในบางขณะในบางเวลา เราก็เป็นมนุษย์ที่เรียกว่าเป็นมนุษย์ขาดตกบกพร่อง เป็นมนุษย์แบบกระท่อนกระแท่น เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ นะ ถ้าถูกความโลภครอบงำเราก็จะเป็นมนุษย์สเปโต เป็นพวกมนุษย์เปรต มีความหิวโหยมีความต้องการมีความอยากได้ อยู่สม่ำเสมอละโมบโลภมากต้องคดต้องโกงต้องทุจริตต้องคอร์รัปชันต้องปล้นต้องจี้ ต้องเบียดต้องบัง เอาทรัพย์สมบัติของผู้อื่นมาเป็นของตนเองเอาทรัพย์ของบัตรของหน่วยงานองค์กรประเทศชาติ เอามาเป็นของตัวเอง อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นมนุษย์สเปโตหิวโหยตลอด ไม่รู้จักคำว่าอิ่มหนำสำราญ นะเป็นผู้มีความต้องการต้องการในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมอารมณ์ ในลาภในยศสุขสรรเสริญได้เท่านี้ก็อยากจะเอาเท่าโน้นได้เท่าโน้นก็อยากเท่านั้น มีแต่ความละโมบโลภมากสม่ำเสมอ จึงทำให้มนุษย์สเปโตนี่เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมือง นะผู้ที่ทุจริตคอร์รัปชันคดโกงไม่ว่าหน่วยงานองค์กรใดก็ตาม ถ้ามีมนุษย์สเปโตเยอะๆมากๆในสังคมนั้นก็จะมีแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่นำมาให้ก่อเกิดประโยชน์ แก่สังคมชุมชน บางทีบางครั้งมนุษย์สเปโตก็ไปปล้นเขากินไปจี้เขากินไปลักขโมยของเขากิน บางคนก็ไปทุจริตไปคอร์รัปชันในหน้าที่การงาน เรียกว่าถูกความโลภครอบงำแล้วเราก็จะเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ นะ เป็นมนุษย์สเปโตมนุษย์สเปโตนั่นแหละนะ อ้าว เจริญพรทุกๆคนนะไม่ได้ทักทาย โยมพี่อ้อมโยมการดา ลูกพระสันเพชรนะ ก่อนหน้านั้นก็มีหลายๆคนหลายๆท่านนะเข้ามาทักทายกันอนุโมทนาบุญด้วย ประการที่สอง ถ้าหากว่า เราถูก ความโกรธ ครอบงำ พวกเคียดแค้นอาฆาตพยาบาทมุ่งร้าย ถูกความโกรธโกรธา โทสะ เข้าครอบงำจิตใจของเรา เราก็จะเป็นมนุษย์ นิรยโก เรียกว่าเป็นมนุษย์สัตว์นรกเดี๋ยว บุคคลผู้มีความเกรี้ยวโกรธโหดร้ายนี่เป็นประเภทสัตว์นรกมาเกิด <laughs> เป็นมนุษย์ นิรยกะ เป็นมนุษย์นิรยโกมาจากเมืองนรก จิตใจของเราก็จะโหดเหี้ยมไร้ความเมตตาปราณีนะ ไม่มีความเมตตาปราณีไม่มีความกรุณา สงสารไม่มุทิตา ไม่มีอุเบกขาธรรมเป็นมนุษย์ประเภทนี้ก็จะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจ ก็จะเข่นฆ่าประชาชนเหมือนผักเหมือนปลา หรือทำร้ายร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นบุตรเป็นธิดา เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเพื่อนเป็นพ้องน้องพี่ รังแกมนุษย์ซึ่งกันและกันญาติโยม นี้เป็นพวกมนุษย์สัตว์นรกนะ เข้ามาครอบงำจิตใจแล้วก็จะเป็นคนเกรี้ยวโกรธโหดร้ายทารุณโมโหโทโสเหล่านี้นะ เป็นมนุษย์ที่ไม่น่ารัก เป็นมนุษย์ที่น่าเกลียดน่าชัง <laughs> ไม่น่าอยู่ใกล้นะ นี่ก็เป็นมนุษย์นิรยโก อีกประการหนึ่งเมื่อถูกความหลง ครอบงำญาติโยม บุคคลผู้ถูกความหลงครอบงำนั้นก็เป็นมนุษย์ติรฉาโน เป็นมนุษย์ดิรัจฉานไม่รู้บาปบุญไม่รู้คุณไม่รู้โทษ ไม่รู้ประโยชน์นะ ก็ได้ทำเนื้อทำตัวเป็นบุคคลที่เรียกว่า เป็นขยะของสังคมเป็นปัญหาของสังคม ถูกความหลงครอบงำก็ไปหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในลาภในยศในสุขสรรเสริญ จนไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรบาปอะไรบุญอะไรคุณอะไรโทษ ไม่รู้บุญคุณพ่อแม่ไม่รู้บุญคุณแผ่นดินนะ ไม่รู้บุญคุณบรรพบุรุษปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์นะเหล่านี้นะ ก็เป็นพวกมนุษย์ติรัจฉานกมีความหลง หลงแล้วก็ไปทำความผิดนะ ไปปล้นไปจี้ไปลักไปขโมยนะมันก็จะกลายเป็นมนุษย์สองเพศ เป็นมนุษย์นะสัตว์นเดรัจฉานด้วยเป็นมนุษย์นะสัตว์นรกด้วยนะ <laughs> อยู่ในตัวเดียวกัน ดีไม่ดีมันมีทั้งหมดนะนะเป็นมนุษย์เปรตด้วยเป็นมนุษย์สัตว์นรกด้วยเป็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉานด้วย เป็นมนุษย์นะอสุรโกด้วยนะ พวกเหล่านี้ก็จะเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นเนี่ยญาติโยม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้เรา ดำรงชีวิตอยู่ในความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นมนุษย์เป็นได้อย่างไรล่ะญาติโยม หลวงปู่พุทธทาสท่านก็บอกเขาไว้ว่า เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนนกยูงที่มีความงามที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ใครมีครบควรเรียกว่ามนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริงใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากจะตก ควรรีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ย่อมสมหมายที่เกิดมาอย่าเฉือนเอ่ย นี่ญาติโยม ทุกคนทุกท่าน ฉะนั้นเมื่อเราเกิดมาแล้ว เราก็ทำชีวิตของเราให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ให้จงได้ อย่าเป็นมนุษย์ที่เรียกว่า บางครั้งก็เป็นพรหมบางอารมณ์เป็นยักษ์บางพักเป็นมาร บางการเป็นสัตว์เดรัจฉาน <laughs> เออ อืมฉะนั้นนี่เราก็จะต้องรักษาฐานะความเป็นมนุษย์ของเรา ให้สม่ำเสมอ ทุกขณะลมหายใจเข้าออก นะเป็นมนุษย์นะก็จะต้องมีอะไรใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ใจสะอาดก็คือใจที่มีศีลใจที่ปราศจากกิเลส มีศีลทั้งห้าข้อ นะ ถ้าเรามีศีลหนึ่งข้อเราเป็นมนุษย์ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีศีลสองข้อก็เป็นมนุษย์ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีศีลสามข้อก็เป็นมนุษย์ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีศีลสี่ข้อก็เป็นมนุษย์ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีศีลครบห้าข้อ นั่นแหละเราเป็นมนุษย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เรียกว่าเป็นผู้มีใจสะอาด สามารถรักษาศีลได้ไม่ถูกความโลภความโกรธความหลงครอบงำนะ ใจสว่างก็คือใจที่มีปัญญามีความตื่นมีความรู้มีความเบิกบาน รู้ตื่นเบิกบานรู้เท่าทันกองกิเลสทั้งหลายทั้งปวงญาติโยม รู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูก รู้บาปบุญคุณโทษรู้ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์รู้ในการที่จะละชั่วรู้ในการที่จะทำความดี รู้ที่จะทำจิตใจของเราให้เบิกบานผ่องใสหมดจดจากกิเลสนี่เรียกว่าใจสว่าง ใจที่มีปัญญาใจที่มีสติ ใจสงบเป็นไงก็คือใจสงบระงับจากกองกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเรียกว่าใจมีสมาธินะ ใจมีสมาธิใจมีความมั่นคงไม่หวั่นไหวขั้นข้ามต่อกิเลสมารทั้งหลายทั้งปวง มันสงบระงับจากความโลภแล้วสงบระงับจากความโกรธแล้วสงบระงับจากความหลงแล้วนี่เรียกว่าใจสงบ นั่นถ้าเรามีทั้งหมดสามสอเนี่ย นะสอสะอาดสอสว่างสอสงบใครมีครบก็เป็นมนุษย์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ญาติโยมนะ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เรียกว่าเราไม่เสียชาติเกิดแล้ว เกิดมาชาตินี้เนี่ย เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้วไม่เสียชาติเกิด ไม่ใช่ความเป็นมนุษย์เนี่ยอยู่ที่ ตัวที่ตนที่ ร่างกายรูปพรรณสันฐานสังขารของเรานี่นะ หรือเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ไม่ได้หมายความว่า เรามีอยู่มีกินมีใช้ มีรถมีรามีบ้านมีเรือนนะ มีคฤหาสน์มีรถหรูนะ มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแสนล้านหมื่นล้านญาติโยม ถ้าสิ่งเหล่านั้นได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียรได้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อันนั้นก็ไม่ผิดนะ ไม่ผิดเขาเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐี การที่จะเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยต้องเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้มีศีลประกอบสัมมาอาชีพ ในทางที่สุจริต และก็ได้มา ด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะ ค้าขายมาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ นี่เรียกว่าเป็นมหาเศรษฐี เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ อ้าวฉะนั้นเนี่ยญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย คุณโยมสิริพรสาธุอนุโมทนาบุญนะจ๊ะ อ่ะวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ทักทายญาติโยมนะ ทางหน้าเฟซนะ ก็โมทนาและกันที่ได้เข้ามาติดตามรับฟังนะเป็นประจำทุกๆวัน ก็ฝากเข้าไว้นะความเป็นมนุษย์ของเรา ต้องรักษาไว้ ดำรงไว้ให้มั่นคงอย่าให้เสียโอกาสความเป็นมนุษย์ ความดีมีอยู่ที่ไหนทำไว้เถิดท่านการบุญสุนทานท่านจงหมั่นแสวง แม้นใครจะมาค้อนว่าก็อย่าไประแวงทั้งที่มืดที่แจ้งให้ทำความดีต่อไปญาติโยม ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ใครไม่รู้เรารู้ ใครไม่รู้หมู่เราเทวดาท่านรู้ ฉะนั้นไม่ต้องทำดีเอาหน้าไม่ต้องภาวนากันตายทำดีเพื่อดีทำถูกเพื่อถูกทำบุญเพื่อบุญทำคุณเพื่อคุณ ทำประโยชน์เพื่อประโยชน์ ไม่หวังผลตอบแทนทางลาภยศสุขสรรเสริญอะไรทั้งนั้น นะ ทำหน้าที่ของเราโดยความสมบูรณ์ โดยความถูกต้องนะเรียกว่ามีความสมบูรณ์พูนสุขนะโยมนะ เนี่ยฉะนั้นก็ให้ทำหน้าที่ ของเราเต็มความรู้เต็มความสามารถเต็มความดี เรียกว่าเต็มเปี่ยม นะ <laughs> อ้าวก็ขอเจริญพรอนุโมทนาบุญนะ กับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ตอนนี้สถานการณ์ไข้โควิด ก็มีอยู่บ้างก็ให้อยู่กันด้วยความระมัดระวัง ในพื้นที่ต่างๆอาจจะมีการติดเชื้อ เป็นคลัสเตอร์ในจังหวัดนะเป็นบางที่นะ บางที่ก็ติดเชื้อ <coughs> เล็กๆน้อยๆคลัสเตอร์ไม่กว้างเท่าไหร่ <laughs> เฉพาะครอบครัวเฉพาะตัวเอง อย่างไรแล้วก็คงจะต้องอยู่กันด้วยการมีสติจะไปเหนือไปใต้ไปซ้ายไปขวาก็ดำรงชีวิตของเรา ด้วยการมีสติ ส่วนญาติโยมที่จะน้อมนำเอาอาหารเอาเครื่องดื่มสารพัดต่างๆนานาไปมอบกับโรงพยาบาลสนาม ตอนนี้ก็อาจจะ มีบ้างไม่มีบ้างนะถามคุณหมอแล้ว เพราะว่าตอนแรกๆพวกเราก็ตื่นเนื้อตื่นตัวตื่นใจ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกธรรมดา อย่างไรก็ประสานนะโยมนะที่โรงพยาบาลศูนย์ อุตรดิตถ์ก็ดีโรงพยาบาลสนามก็ดีทุกอำเภอ และก็ <coughs> ที่ฉีดวัคซีน ให้กับพี่น้องประชาชนคุณหมอ ก็จะต้องเสียสละนะทำหน้าที่ตั้งแต่เช้ายันเย็นยันค่ำก็คงจะได้มีโอกาสเข้าไปติดต่อประสานงาน จะนำสิ่งหนึ่งประการใดก็เอาไปมอบให้ เมื่อวานนี้คุยกันก็ ข้าวผัดกะเพรานี้ได้ทานมาสองเดือนแล้ว น่าจะเป็นข้าวผัดกะเพราอยู่แล้วนะอาจจะต้องเปลี่ยนเมนูนู่นนี่นั่นบ้างนะโยมนะ เป็นอาหารจำพวก เป็นผัดผัดเป็นผักเป็นอะไรต่างๆก็พิจารณาดูเอาตามความเหมาะสม ตามสมควรกันแล้วกัน อนุโมทนาสาธุ ลูกสมภพแก้วไพ โมทนาบุญนะ วันนี้ก็ หมดเวลาแล้วเนาะก็คงจะนำรายการธรรมะ จากญาติโยมไปก็ขอให้อยู่กันด้วยความรักความสามัคคีความเสียสละ ความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันอย่าไปถือโทษโกรธกันนะโยมนะอโหสิกรรมเมตตาให้อภัย ร่วมไม้ร่วมมือกันทำสิ่งที่ดีมีคุณค่าเป็นประโยชน์ต่อตัวครอบครัวสังคม ประเทศชาติของเราดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมประเพณีให้ดำรงคงอยู่สืบต่อไป วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ขอให้อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร